ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพบปะนักเรียนหน้าเสาธง ในประเด็นการสร้างความรักและความสามัคคี รู้หน้าที่ของตนเอง มีความเข้าใจในหน้าที่ของตนเองและเชื่อมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียนให้มีความมุ่งมั่นทำตามความฝันตามที่ตนถนัด ณ โรงเรียนเสกวิทยาคม หมู่ที่ สิบห้า ตำบลตาออง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในครั้งนี้ และในเวลา เก้านาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายพงศักดิ์อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการสถิติ พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมงานสัมมนาการขับเคลื่อนขีดความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลของประเทศไทย เนื่องในโอกาสวันสถาปนากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมีศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์ วิสิทธิ์สรอัต ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานเปิดสัมมนา จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมโครงการสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม เพื่อนำหน่วยบริการเคลื่อนที่ของส่วนราชการต่างๆ ไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ และรับทราบปัญหาความเดือดร้อน เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน และสถิติจังหวัด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์สำรวจความคิดเห็นผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มาร่วมงานรับทราบเกี่ยวกับศูนย์รับเรื่องร้องเรียนปัญหาออนไลน์ หนึ่งสองหนึ่งสอง โอ ซี ซี และศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม Anti Fake News ณ วัดสังมงคล หมู่ที่ สิบ ตำบลตาออง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดโครงการ